มันไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกเกรง ถือว่า
ค่ะ พี่ชื่อณัชลัย คุ้มมงคลชัยนะคะ ตำแหน่งเลขานุการ 9
มันไม่เหมือนกัน
อยู่ฝ่ายอำนวยการการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
เฮ้ย
แนะนำตัวอะไรอีกคะเนี่ย <laughs> แล้วไงต่อ
เฮ้ยแล้วก็บังคับให้เราถาม ไป
<laughs>
ก็ ก่อนที่จะมาสัมมนารู้สึกยังไงกับคอร์สนี้ครับ
อ๋อ ก็เฉยๆนะ แล้วก็ไม่เคยอบรมคอร์สนี้มาก่อนน่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าคอร์สนี้เป็นยังไง คือไม่รู้อะ แต่พอมาเรียนแล้วมาอบรมกับอาจารย์แล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่า เออ เราได้รู้อะไรเยอะมากนะ ได้รู้การแก้ปัญหา การที่จะเอาวิชาที่เราไปอบรมเนี่ยที่อาจารย์สอนเนี่ยไปใช้กับน้องๆได้ แล้วมันทำให้เรารู้ด้วยว่าการที่จะแก้อะไรมันต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อน เราอย่าไปแก้ที่คนอื่น <laughs> โดยเฉพาะเจ้านาย เนี่ยประทับใจมาก แล้วก็มีความสุขมากที่ได้มาอบรม ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ชาวการไฟฟ้านครหลวงนะคะ อยากเจอกับอาจารย์อีกนะคะ <laughs> แค่นี้